เราก็ไม่ละทิ้งตรงนี้ก็พยายามทำให้ดีที่สุดในระหว่างทางมันมีบ้างอะค่ะ
อืม
คำทั้งคนรักและคนไม่รักชอบไม่พอใจเพราะว่าบาง
อืม
การทำงานเพื่อสังคมตรงนี้บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำให้ทั้งร้อยคนมีความสุขทั้งร้อยคนได้แต่ก็ทุกอย่างก็จะเป็นครู มาสอนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็ ผู้ใหญ่หลายคนเขาก็ให้คำแนะนำให้เราเดินต่อไปได้ก็ถือว่าภูมิใจ
อืม ภูมิใจนะคะอืมนะเป็นบทบาทที่ได้รับมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขที่ได้ทำช่วยเหลือสังคมตรงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทำมาทั้งสองบทบาทสองหน้าที่เนี่ยมันต้องมีอุปสรรคอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ค่ะเราผ่านมันไปยังไงคะผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งรับมือทั้งสองฝั่งอย่างเงี้ย
อ่า จริงๆมีมีสมาชิกมีทีมงานที่ดีมากกว่านะคะเพราะว่าทำคนเดียวเนี่ยคงจะไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ อืม
แน่ๆเลยอย่างถ้าเกิดในบริษัทก็จะมีทั้งทีมผู้บริหารมีพนักงานที่ดี
อืม ค่ะ
มาช่วยในเวลาที่เราไม่สามารถมาทำตรงนี้ได้เต็มที่ใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเป็นงานสังคมก็มีทั้งคณะกรรมการเพื่อนพี่น้องแล้วก็เจ้าหน้าที่ราชการที่แบบมาช่วยหนุนช่วยดันช่วยให้
อืม อืม
องค์กรเราขับเคลื่อนได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องขอยกความดีให้กับคนรอบข้างที่
อืม
ที่เป็นแรงสนับสนุนมากกว่าค่ะ
อืมมันก็สามารถที่จะฝ่าไปได้
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าคนเดียวไม่มีทางทำได้สำเร็จเลย
เคย อืม เคยเคยมีเรื่องของความไม่สบายใจเรื่องของอะไรอุปสรรคที่ท้อไหม ทั้งในบทบาท
เอ่อถ้า
เจ้าของธุรกิจกับบทบาทของความเป็นประธานเครือข่าย
อืม คือถ้าคำว่า ท้อไหมไม่ไม่ท้อนะคะแต่ถ้าถามว่าเคยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเหนื่อยช่วงนี้งานยุ่งไหมมี
ไม่ท้อค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือรู้สึกช่วงนี้ไม่ได้พักผ่อนเลย
อ่า
ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองไม่ได้เดินห้างเลยมาหลายเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแค่นั้น
ค่ะ อ่า
แต่พอไปทำพอไปเจออะไรเงี้ยมันสนุก
อ
บางส่วนใหญ่งานจะสนุกเพราะว่าพอเจอพี่ๆเจอกิจกรรมก็จะสนุก
ืม ค่ะ
กลับมาแล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งครอบครัวเข้าใจด้วย แล้วก็ครอบครัวก็สนับสนุน
อืม อืม
หลายๆกิจกรรมก็ไปกันหมด
อืมยกกันไปเลยทั้งครอบครัวอืม
ยกกันไปหมดก็เลยไม่รู้สึกว่า
โดดเดี่ยวนะ
ทอดทอดทิ้ง
<laughs>
<laughs> ค่ะก็เลยไม่มีจริงๆไม่มีปัญหานะคะ
ไม่มีปัญหาเลยอืมนะวิกฤตต่างๆของบ้านเมืองเราอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นวิกฤตจากภัยธรรมชาติจากเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยมันกระทบกระเทือนในเรื่องของธุรกิจบ้างไหมคุณนุช
ไม่มีปัญหา ก็ค่อนข้างมากค่ะ
อืม
ถ้าอย่างมองในแง่ของธุรกิจขายปลีกที่ภูเก็ตเนี่ยภูเก็ตจะเป็น
ค่ะ
กลุ่มธุรกิจที่อิงกับการท่องเที่ยวเป็นหลัก
อืม
นะคะไม่ว่าจะอะไรก็ตามในภูเก็ตถ้าการท่องเที่ยวล้มจะเหมือนโดมิโนคือล้มค่อยๆล้มตามกันไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอะไรก็ตามที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์
อืม
ของการท่องเที่ยวอย่างเช่นโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ อืม
ภัยพิบัติธรรมชาติการเมืองไม่มั่นคงจะโดนหมดเลยอันนี้คือธุรกิจในเกาะภูเก็ต
โดนหมดอืม ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างการขายส่งขายส่งออกต่างประเทศก็เศรษฐกิจบ้านเมืองกับเศรษฐกิจโลกก็มีผลเพราะว่า
อืม อืม
เศรษฐกิจตกต่ำฝืดเคืองจับจ่ายใช้สอยน้อยลง
อืมนักท่องเที่ยวก็ไม่มาซื้ออืมนะคะ
บริโภคเท่าที่จำเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าหลายปีที่ผ่านมานี้ก็ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ก็ต้องประคองไป
ก็ต้องประคองก็คือต้อง พยายามหาทางบริหารต้นทุนให้ดี
ค่ะ
ค่ะให้ให้ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น
อืม
ลดน้อยลงจนไม่มีเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยได้เยอะ
อืม อืม
ค่ะ
นะคะอ่ะคุณนุชขาช่วย บอกคุณผู้ชมนิดนึงซิว่าวันนี้เราโตมาขนาดนี้เราอยู่มาแปดสิบปีแล้วเรามองอนาคตยังไง
ค่ะ อืม
มองอนาคตของธุรกิจเรายังไง
เออจริงๆในธุรกิจของประเภทอาหารนะคะ
อืม
จริงๆเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างไปได้ไกลเพราะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม
คนยังต้องกิน
เนาะอืม
นะคะเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ว่าจะอยู่คู่กับโลกนี้ไปจนกระทั่งไม่มีมนุษย์
เออใช่
นะคะธุรกิจอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็ตามที่ทำธุรกิจอาหารอยู่ไม่ว่าจะเป็นร้านข้าวแกงทำขนมเบเกอรี่หรืออะไรก็ตามนะคะก็อยากให้
ค่ะ
หนึ่งก็คือ สนใจและใส่ใจในเรื่องของคุณภาพความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
อืม อืม
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาหารมันเป็นประเภทลางเนื้อชอบลางยา
อืม
ดูเหมือน อาหารเหมือนกันชิ้นเดียวกันคนนี้ชอบคนนู้นไม่ชอบแต่ถ้าเราจะยั่งยืนได้หนึ่งซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
อืม อืม
ไม่โกง
อืม
แล้วก็ยุติธรรมราคาย่อมเยามันจะเป็นอะไรที่ถึงเราจะกินน้อยได้น้อยแต่มันกินนาน
ค่ะ อืม
คืออยากจะฝากตรงนี้มากกว่าเพราะหลายคนพอเริ่มขายดีเริ่มชักจะโกง
อ๋อ
เริ่มจะตรงโน้นหดตรงนี้นิดเทคอ่าใช่เริ่มจะมีวิทยายุทธแปลกๆออกมาลูกค้าก็จะจากที่ขายดีก็หดหาย
เราจะมีเทคนิคแปลกๆอืม ค่ะ
คือไม่อยากจะให้ดำเนินธุรกิจแบบนั้น
อืม แต่ความซื่อสัตย์มันสำคัญนะอืม
ใช่ค่ะคือมันอาจจะไม่ได้เห็นผลภายในวันพรุ่งนี้วันนี้นะคะแต่มันจะค่อยๆซึมเข้าไปในความรู้สึกของผู้บริโภค
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ไปคลองอยู่ในใจเขาได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องอดทนนะคะเพราะว่า
ค่ะ เหมือนที่ มันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ได้โตหวือหวาอืม
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ สิ่งที่ดีเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่จดจำได้ยากกว่า
อืม
เรื่องที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทน
ค่ะ อืมณณวันนี้เนี่ยกรองทองก็อดทน
ก็อดทนค่ะเพราะว่าการที่เราจะออกไปประกาศบอกใครว่าเราดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เป็นเรื่องที่คนจะเชื่อยากต้องให้เขาได้สัมผัส
ค่ะ อืม อ
กับตัวเขาเองแล้วเขารู้ด้วยตัวเองเขาถึงจะเชื่อว่าสิ่งที่เราประชาสัมพันธ์น่ะจริงหรือเปล่า
ืม อืม ค่ะแล้วคุณคุณนุชมองว่าอยากให้บริษัทเราโตยังไงไหม อยากทำอะไรไหมในฝัน
อืมถ้าในฝันเหรอคะก็เอ่อ
อืม
ก็คงจะเป็นในแง่ของการเติบโตอย่างมั่นคงอะค่ะก็คือว่า
ค่ะ
มีธุรกิจทั้งขาของการเป็น wholesale ก็คือขายส่งแล้วก็ขายปลีกที่แบบมัน
ค่ะ
balance กันแล้วก็
อืม
ลูกน้องทุกคนมีความสุขโตไปพร้อมกับเรา
อืมอืม
นะคะแล้วก็ครอบครัวมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
น่าที่จะ โอเค
โอเคนะอ่าทุกคนทำงานอย่างมีความสุข
ค่ะ สุขลูกน้องก็มีโอกาสเติบโตในหน้าที่ด้วยอย่างเงี้ย
นั่นเป็นสิ่ง อื มก็ happy ละในในในด้านงานสังคมก็ไม่ทิ้ง
ค่ะ คิดว่าไม่ทิ้งค่ะเพราะว่าเสพติดไปแล้ว
เนาะ ต้องใช้คำนี้เออ
ค่ะเสพติดไปแล้วเพราะว่าก็คือแรกๆก็ยังรู้สึกเคอะเขินที่จะเข้าไปทำงานแต่พอทำไปทำมาชักจะติดใจ
ค่ะ อ่ามันมีความสุขใช่ไหม
ค่ะ ก็คงไม่ทิ้ง ใช่ค่ะคงจะไม่ทิ้งอะค่ะเพียงแต่ว่าจะไปอยู่ณตรงไหนบทบาทหน้าที่อะไรในอนาคตก็ยังไม่ทราบ
อืม อืม ค่ะ อ๋อเนาะความสุขเรานี้ทิ้งไม่ได้เลยใช่ไหมคะอ่ะ
ค่ะ
คุณนุชช่วยต้องบอกข้อคิดให้กับคุณผู้ชมหน่อยแหละว่าบางคนอาจจะเป็นผู้ประกอบการใหม่ที่ยังไม่กล้า
อืม
หรือทำมาแล้วเกิดท้อใจมีข้อคิดหรือฝากอะไรกำลังใจให้กับคุณผู้ชมของเราค่ะ
อืมถ้าคนที่กำลังเจอปัญหาอยู่ตอนนี้ยังมึนอยู่นะคะอยากให้ตั้งสติให้ดีก่อนนะคะค่อยๆคิดทีละขั้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรามึนไปหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ให้ลองเหมือนกับว่าถอยออกมาอยู่ข้างนอก แล้วก็ลองมองกลับเข้าไปในวงปัญหาเพราะว่าเวลาเราอยู่รอบนอกเราจะเห็นมันชัดกว่าการที่เราไปหมกมุ่นอยู่กับมันทั้งวี่ทั้งวัน
อืม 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 ค่ะ
แต่ถ้าถอยออกมาแล้วก็ยังคิดไม่ออก
อืม
ก็ลองปรึกษาเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเช่นปัจจุบันนี้ถ้าผลิตสินค้าโอท็อปเนี่ยมีหน่วยงานเยอะมากนะคะ
อืม อืม
ที่จะมาคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนวิจัยเยอะแยะมากมาย
ค่ะ อืม
หน่วยงานราชการแล้วก็หลายๆโครงการเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายซะด้วย นะคะก็อยากจะให้ลองคือก่อนที่จริงๆเนี่ยเราต้องพึ่งตัวเราเองก่อน
อืมอันนี้สำคัญ
ก็คือมีสติก่อนหาทางออกด้วยตัวเองแต่ถ้าหาตัวทางออกด้วยตัวเองแล้วอาจจะยังไม่ดีพอก็ลองขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ดันไปเรื่อยๆก็คืออย่าท้อ
อืม อืมนะคะสำคัญเลยต้องตั้งสติ
นะคะ ตั้งสติก่อน
แล้วถอยมามอง
ค่ะ
บางทีคนเรามันไปขลุกอยู่ในปัญหาเนี่ย
มันจะมากมันมากไปมันก็มองเจอทุกอย่างเจอแต่ปัญหาปัญหาปัญหาถอยออกไปยืนข้างนอกเราจะมองว่าจริงๆแล้วทางออกเนี่ย
มันหา ค่ะ
มันอยู่แค่ตรงนี้เองแต่เราหมกมุ่นกับมันมากไปเพราะเป็นเป็นกับตัวเองบ่อยเหมือนกันค่ะ
อื ม อืม ค่ะ
พออุ้ยแก้แก้ปัญหาแค่นี้เอง
อืม
ก็จบแล้วเสียเวลานั่งหมกมุ่นเป็นเดือนๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมนะคะมันก็จะได้มองภาพกว้างไม่งั้นก็จะเห็นอยู่แค่เนี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วบางทีเราเราทำธุรกิจตรงนี้เราก็มองแต่เรื่องนี้เราลองไปถามคนอื่น
อืม ค่ะ
ที่เขาทำธุรกิจอื่นเขาอาจจะมีวิสัยทัศน์แปลกๆแล้วก็พอพูดคำเดียวก็เออ
อืม อืม อืมปิ๊งเลยนะอ่า
มันใช่มันปิ๊งพอมาทำแล้วก็รวย
อ่าเห็นไหมคะแค่นั้นเองอ่ะแล้วอยากให้คุณนุชช่วยฝากอะไรถึงหน่วยงานภาครัฐถึงนโยบายที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ค่ะก็ลองดู ค่ะก็สำหรับหน่วยงานภาครัฐที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของ เอส เอ็ม อี ก็ตามหรือว่าเครือ โอท็อปก็ตามนะคะก็อยากจะให้มีโครงการเหล่านี้ต่อเนื่องไปทุกๆรัฐบาลนะคะไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ตามนะคะขอให้สานต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไงเสียเนี่ยทุกโครงการเนี่ยอยากจะให้มาจากความต้องการของประชาชนจริงๆ
ค่ะ
คืออยากให้มีการสำรวจว่า
อืม
ปัจจุบันเนี่ยแต่ละภูมิภาคหรือว่าแต่ละอาชีพเนี่ยเขาประสบปัญหาอะไรแล้วจึงเอาความต้องการเนี่ยไปจัดสรรเป็นงบประมาณเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเรียกว่า
อืม
รักษาถูกโรคใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเป็นโรคนี้ก็ต้องเอายาตัวนี้มารักษาไม่งั้นก็ไม่หายพานเรื้อรังกินยาผิดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม อืม
ก็เลยอยากจะให้รัฐบาลใส่ใจตรงนี้
อืม
แล้วก็อย่า ทอดทิ้งแล้วก็ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเพราะกลุ่ม
ค่ะ
เอส เอ็ม อี แล้วก็กลุ่ม โอ ท็อป เนี่ย ถ้าวัดใน volume ของประเทศเนี่ย ก็เป็นส่วนที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไม่น้อย
โอ้ มีผลต่อเศรษฐกิจประเทศเลยล่ะอืม
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้ล้มลงไปเนี่ย
ค่ะ
เศรษฐกิจของประเทศก็คงจะพังครืนเหมือนกัน
อื
นะคะ
มค่ะ ซึ่งนโยบายที่ผ่านมาทางเราก็ได้ร่วม
ได้ร่วมตลอดค่ะ
อืม เช่น
จะอย่างเช่น ของ โอ ท็อป ก็จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณภาพการแปรรูปในรูปแบบที่แปลกใหม่
ค่ะ อ่า
หรือว่าสนับสนุนออกร้าน
อืม
ให้เราได้มีโอกาสประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์หรือว่าของพาณิชย์
อืม ค่ะ
ก็สนับสนุนเรื่องการไปเจรจาการค้าเปิดตัวสินค้า
อื ม อืม
ของอุตสาหกรรมก็ช่วยสนับสนุนเรื่องโรงงาน
ค่ะ
ความรู้ความเข้าใจทำโรงงานให้ถูก เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็พัฒนามาตรฐานของอุตสาหกรรมจะเน้นในเรื่องของมาตรฐานผลิตภัณฑ์
อืม ค่ะ อืมตรงนี้เราก็ร่วมร่วมทุกครั้งแล้วซึ่ง
ค่ะ ร่วมทุกครั้งเลยค่ะ
ซึ่งซึ่งหน่วยงานภาครัฐก็มีข้อมูล
ใช่ค่ะแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีข้อมูลของกลุ่มธุรกิจที่อยู่ตรงนั้นอยู่แต่ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นคืออยากจะฝากว่า
ที่ที่ อ๋อ ค่ะ
คือเราไม่ได้นั่งรอไงคะ
อืม
คือการทำเงินธุรกิจของครอบครัวเนี่ยไม่ได้นั่งรอว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยวิ่งเข้ามาบอกว่า ไปทำโน่นไปทำนี่แต่เราวิ่งเข้าไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าพี่หนูเดือดร้อนอย่างนี้
ทำอย่างนั้นสิอ่า อ่า
หนูอยากจะปรับปรุงตรงนี้
ค่ะ
เออหนูจะไปหาที่ไหนทำยังไง
อืม อ
คืออยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้ไม่ใช่รอให้เขามาป้อนข้าวเรา
ืม อืม
ค่ะ
คืออย่างแรกสำคัญคุณนุชนะฟังคุณนุชแล้วรู้สึกเลย ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน
ใช่ค่ะถึงแม้ความช่วยเหลือตัวเองนั้นมาจากการที่รับอนุเคราะห์ความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่ต้องเป็นเราเริ่มเริ่มไปถามเริ่มไปหา
อืม อืม อืม
ไม่ใช่นั่งรออยู่ที่บ้านแล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่จากทุกหน่วยงานราชการหยิบยื่นทุกอย่างมาให้
อืม อืม
อย่างนั้นนะคะ
อืมแล้วจะสำเร็จเนาะอย่างนี้เอาล่ะแม็กคุยกันมาตั้งนานได้แนวคิดดีๆมากมายเลยคุณนุชคะถ้าคุณผู้ชมอยากทานนะคะอยากเข้าไปดูนี่ว่าบริษัทเป็นยังไงอะไรเงี้ยเข้าไปดูได้ที่ไหนคะฝากเบอร์โทรและเว็บไซต์ไว้เลยค่ะ
ค่ะ อ่ะค่ะ ค่ะก็สามารถติดต่อได้นะคะทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มตรง
ค่ะ
นะคะหมายเลขโทรศัพท์ก็ ศูนย์ เจ็ด หก หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด แปด นะคะหรือว่าจะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์พร้อมกับดูหน้าตาสินค้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค โอ อาร์ เอ็น ที เอช โอ เอ็น จี นะคะแล้วก็ขีดตรงกลาง โอ ท็อป ดอท คอม
อืม
นะคะหรือถ้าเอาให้สะดวกเลยก็คือใกล้ท็อปบิ๊กซีโลตัส
ค่ะ
เลมอนฟาร์มฟู้ดแลนด์เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์อยู่ใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นเลยค่ะ
อ่า ไป อืม ไปหาเลยอืม หาอะไรคะหากรทอง
กรทองค่ะ
มีอะไรอร่อยๆ
ค่ะมีทุกสาขาทั่วประเทศ
มีทุกสาขาอ่าและในส่วนของงานต่างๆหรือความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยการจะดูงานอะไรก็สามารถติดต่อไปได้
ได้ตลอดเลยค่ะไม่จำเป็นเฉพาะต้องเป็นหน่วยงานราชการ
อืม ค่ะ
องค์กรเอกชนนักเรียนนักศึกษาติดต่อไปได้หมดยินดีให้เป็นสถานที่ศึกษาดูงานได้
อืม โอ้เยี่ยมเลยค่ะวันนี้ปรบมือดังๆเลยนะคะให้กับ KonThaiKhemKheang คนนี้นะคะคุณณภารัตน์ละอองเพชรนะคะขอบคุณมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะค่ะงั้นเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ใน
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
KonThaiKhemKheang ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ